หล่อคมเข้มสไตล์ไทย แถมได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลก ทำความรู้จักศักดิ์สระแก้ว นายแบบคนไทยที่โกอินเตอร์อยู่ต่างประเทศสำหรับแซค ศักดิ์สระแก้ว เป็นอีกหนึ่งคนไทยที่ประสบความสำเร็จอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ โดยแซคเป็นนายแบบคนไทยคมเข้มที่มีผลงานอยู่ที่ต่างประเทศ อย่างก่อนหน้านี้ เขาได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญโฆษณาของแบรนด์ Burberry ซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นระดับ high-end ของประเทศอังกฤษ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแซคกันให้มากขึ้นเลยล่ะค่ะ ว่าไม่ธรรมดา ชีวิตของผู้ชายคนนี้น่าสนใจมาก แซคเติบโตและใช้ชีวิตที่เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ หลังจากคุณพ่อเสีย คุณแม่ก็ได้พบรักและแต่งงานใหม่ และย้ายไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ตอนแซคอายุ 6 ขวบ และด้วยความที่แซคนั้นเติบโตอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์มาตั้งแต่เด็กๆ เขาเลยอ่านภาษาไทยไม่ได้ แต่สามารถพูดอีสานได้บ้างเล็กน้อย แซคมีความเป็นชายไทยมากๆ ผิวสีแทนคมเข้ม โครงหน้าชัดเจน ดูเป็นเอกลักษณ์ และมีรอยสักที่มีเสน่ห์น่าหลงใหล ด้วยความสูงถึง 184 เซนติเมตร จึงทำให้แซคไปเข้าตาแบรนด์ระดับโลก และได้ร่วมงานกันในแคมเปญโฆษณาของ Burberry ที่สำคัญแซคยังเป็นคนไทยคนแรก ที่ได้ร่วมงานเป็นนายแบบให้กับแบรนด์ Burberry ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกมากมาย